หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันไปหลงชอบแฟนชาวบ้านทั้งที่รู้ตัว
สวัสดีครับ ZIYEN ครับผม จริงๆก็มีการคุยกัน ว่าอยากได้เพลงอะไร ตอนแรกก็มี choice อยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ แต่ว่าก็ตัดสินใจเลือกเพลงรักคนมีเจ้าของจากไอน้ำ แล้วก็พอพูดถึงเพลงนี้ขึ้นมาเนี่ย พี่หนึ่งก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าเอ้ยเราสามารถเอาเพลงนี้ไปปรับในแบบทางไหนได้บ้างอะไรเงี้ย เราก็ตัดสินใจว่าเราจะทำมาเป็นสไตล์แบบ Afrobeat เลือกเพลงนี้เพราะเหตุผลด้วยว่ามันเป็นเพลงแรก ๆ ที่เราจำความได้ที่ติดหูเราตอนเด็กๆนะครับเราก็รู้สึกว่าไม่ได้ยินเพลงนี้นานมาก ก็รู้สึกอยากเอาเพลงนี้มาเล่าในรสชาติใหม่ๆครับ ความพิเศษของเพลงนี้นะครับก็คือเป็นสไตล์ที่แตกต่างไปกับต้นฉบับโดยสิ้นเชิงเลย ก็จะเป็นสไตล์ใหม่ๆ เป็นรสชาติใหม่ๆ ให้ทุกคนได้ลองฟังแล้วก็ได้ enjoy ดูครับ สำหรับเพลงนี้มีท่อนเพิ่มเข้ามาครับ เป็นท่อนที่ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับทีมทำเพลงด้วย เพลงนี้ก็ท่อนใหม่นี้ก็แต่งกับน้องโอซีอูดเหมือนเดิมนะครับ ที่ทำเพลง DM มาด้วยกันนะครับ มีการแบบฟรีสไตล์กันขึ้นมา แล้วก็เขียนท่อนนี้มาด้วยกัน ก็จะเป็นท่อนที่เพิ่มรสชาติเหมือนเพิ่มเครื่องปรุงอะไรใหม่ ๆ เข้าไปในเพลงนี้ เพลงนี้จะเป็น ZIYEN ในรสชาติไหนเหรอ ก็คิดว่าน่าจะเป็นรสชาตินัวครับ เพลงนี้นัวม่วนคักแน่นอนครับ
หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันไปหลงชอบแฟนชาวบ้านทั้งที่รู้ตัวคนน่ารัก ถูกใจนะ